ทำอะไร
มามี
ปั้นอมยิ้ม
เปิดกองแก๊สทำไมเนี่ย เปิดกองแก๊สเลยไม่ได้อะ
รื้อเต็มบ้านเลยคนเดียว เอาน้องขึ้นนี่น่ะน้องล้มน่ะ
ฮะ น้องบอกของเหวหัวมัน เอ้า น้องบอกว่า บอกขอเอามิ้นที่หนึ่งค่ะ ไอ้น้องบอกว่าขอเอามิ้นที่หนึ่ง หนูก็ทำให้น้องเอ้า อันนี้ใหม่
เสร็จยัง
นะน้องก็กินอยู่แต่ว่ายัง นี่เหรอ
อืม
ไอ้เจ๊เยอะเลย เหมือนนะ
ไดโนเสาร์มองน้องทำไมอะ
กะฆ่าเด็กเหรอ ฮะ กะฆ่าเด็กเหรอฮะกะฆ่าเด็กเหรอ
<laughs>
กะฆ่าเด็กเหรอ กินมีดดีเลย อยากฆ่าเด็ก วิ
เฮ้ยน้องมากินอะไร กินอะไรใส่กัน
ไม่มีอะไรแล้วจะกัดน้องทำไม หมออยากการ หนูหมุน หนู หนูหมุนหนูหมุนลงล้อ หนูล้อหรือว่าหนูจะได้ค่อยคำหนูว่าเอามิ้น หนูหมุนหนูหมุนนะ หมุนนี้ วิ ฮะได้อะไรอ่ะ วิ แล้วอีกรอบนึง อะไรอ่ะ ทำอมยิ้มให้น้องกิน
คุณดูเบอร์เกอร์นี่นะเกลือเลยนะ
เดี๋ยวหนูทำให้
นั่งดี
ไม่ใช่บอก ไม่ใช่ มา อ่ะกินไหม ป้อนเลยสิ กินไหม เอา อยากกินก็กิน ไม่ต้องกินน้องผม
ๆให้ไดโนเสาร์กิน
มากินให้ยังเนี่ยเดี๋ยวกินกูที
นู่นมอเตอร์ไซค์ล้มน่ะ
อันนี้ที่ดู อันนี้ไม่ใช่ไฟใช้นะห้ามเล่นนะ นี่มันคือหัวเล่น เดี๋ยวเรา มันกูหัวไอ้ ยังไปไกลนะ หัวใจไว้